สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำยำปูแป้นกันนะคะ ส่วนผสมและ วัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมได้เลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบทำยำปูแป้นกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นปูแป้นนะคะ แกะเอาขี้เอานมเขาออกให้เรียบร้อยนะคะ เอ่อหอมแดงซอย อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ ถ้ามีหอมแดงใช้หอมแดง แล้วก็พริก ความแซ่บตามชอบนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ น้ำปลา มาปรุงกันเลยค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ รสชาติเนี่ยเอาตามชอบเลยนะคะ ผงนัวค่ะ บีบมะนาว เอารสจัดๆเลย ทานกับข้าวก็อร่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่มะม่วงเปรี้ยวด้วย แล้วก็น้ำตาลเคี่ยวค่ะ แล้วเราก็จะซอยพริก เพื่อนๆถ้าชอบมากกว่านี้ก็ใส่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ชิมมาตามชอบเลยนะคะ เราก็จะใส่ ปูแป้นกับหอมแขกของเราลงไป ใส่มะม่วงเปรี้ยวลงไปหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้มันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะ เปรี้ยวหู เสร็จแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ได้แล้วค่ะยำปูแป้นไปจัดจานค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำปูแป้นนะคะหนึ่งปีมีทานได้ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆวิธีทำการไม่ยากนะคะลองไปทำกันดูนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ